อยากเป็นคนที่ทำงานเก่งมากกว่านี้ ในโลกของการทำงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ หลายคนต่างก็ปรารถนาที่จะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เราอยากเป็นคนที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราอยากเป็นคนที่สามารถสร้างคุณค่าให้กับองค์กร และเราอยากเป็นคนที่เจ้านายและเพื่อนร่วมงานให้ความไว้วางใจ แต่บ่อยครั้งเราก็รู้สึกว่าการเดินทางสู่การเป็นคนทำงานเก่งนั้น เป็นเรื่องที่ยากเกินกว่าที่เราจะทำได้ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน คลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึงหลักการและพฤติกรรมที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นคนทำงานเก่งได้อย่างแท้จริง เพราะความเก่งกาจไม่ได้เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด แต่มันคือทักษะที่คุณสามารถฝึกฝนและพัฒนาให้เติบโตขึ้นได้ การเดินทางสู่การเป็นคนทำงานเก่ง ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ในวันเดียว แต่มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่น และเมื่อคุณได้เริ่มต้นการเดินทางนี้แล้ว คุณจะพบว่ามันเป็นหนึ่งในการเดินทางที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของคุณ จุดเริ่มต้น เปลี่ยนมุมมองเรื่องการทำงาน ก่อนที่คุณจะสามารถพัฒนาทักษะในการทำงานได้ คุณต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อเรื่องงานเสียก่อน เพราะความคิดของคุณเป็นสิ่งที่กำหนดว่า คุณจะสามารถจัดการกับงานของคุณได้อย่างไร เลิกทำงานแบบรอคำสั่ง ในหลายคนทำงานโดยรอคำสั่งจากเจ้านาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาต้องอยู่ในวงจรของการเป็นพนักงานที่ไม่มีคุณค่า จงเปลี่ยนมุมมองใหม่ และมองว่างานของคุณเป็นเหมือนโอกาสที่คุณจะได้แสดงความสามารถของคุณ จงเริ่มต้นจากการเป็นคนทำงานเชิงรุก และมองหาโอกาสในการทำงานที่นอกเหนือจากงานประจำของคุณ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถสร้างคุณค่าให้กับองค์กรได้อย่างไม่น่าเชื่อ มองงานเป็นโอกาสไม่ใช่ภาระ ในขณะที่หลายคนมองงานเป็นเหมือนภาระที่ต้องทำในแต่ละวัน จงเปลี่ยนมุมมองใหม่ และมองงานเป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้และเติบโต การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมีความสนุกสนานในการทำงานมากขึ้น และทำให้คุณสามารถทำผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หาคุณค่าที่แท้จริงในงานของคุณ การที่คุณได้เห็นว่างานของคุณมีความสำคัญต่อองค์กรและลูกค้า เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้น จงใช้เวลาในการทำความเข้าใจว่า งานของคุณมีผลกระทบต่อผู้อื่นอย่างไร และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข และเต็มไปด้วยความหมายมากขึ้น เสาหลักที่ 1 การจัดการตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ การเป็นคนทำงานเก่งไม่ได้หมายถึงว่าคุณทำงานได้หนักที่สุด แต่หมายถึงการที่คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด การที่คุณได้จัดการตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดการเวลาอย่างชาญฉลาด เวลาเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา แต่หลายคนกลับใช้มันไปอย่างเปล่าประโยชน์ จงเริ่มต้นจากการใช้เทคนิคโพโมโดโร หรือการแบ่งเวลาในการทำงานเป็นช่วงๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และลดความเหนื่อยล้า จงจำไว้ว่า การที่คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในระหว่างการทำงานนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดการพลังงานของคุณ การจัดการพลังงานเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จงจำไว้ว่า พลังงานของคุณเป็นเหมือนถังน้ำมัน และเมื่อถังน้ำมันของคุณว่างเปล่า คุณก็ไม่สามารถทำงานต่อไปได้ จงให้ความสำคัญกับการพักผ่อน การกินอาหารที่ดี และการออกกำลังกาย เพราะการที่คุณได้เติมพลังให้กับตัวเองอย่างเต็มที่นั้น จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จัดการความสำคัญของงาน ในแต่ละวันคุณต้องเผชิญหน้ากับงานที่มากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่งานทั้งหมดที่สำคัญ จงใช้แมทริกการจัดการเวลาเพื่อลำดับความสำคัญของงาน และโฟกัสไปที่งานที่มีความสำคัญและเร่งด่วนที่สุด การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถใช้เวลาในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เสาหลักที่ 2 การพัฒนาทักษะและความรู้ การเป็นคนทำงานเก่งไม่ได้หมายถึงว่าคุณทำงานได้ดีที่สุดในตอนนี้ แต่หมายถึงการที่คุณสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในอนาคตได้ เป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต โลกของการทำงานเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และทักษะที่คุณมีในวันนี้อาจจะไม่มีประโยชน์ในวันหน้า จงจำไว้ว่า การที่คุณได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถเติบโตไปข้างหน้าได้ จงหาเวลาในการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้อง จงหาว่าอะไรคือทักษะที่สำคัญที่สุดในสายงานของคุณ และพัฒนาทักษะเหล่านั้นให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการคิดเชิงวิเคราะห์ หรือทักษะในการทำงานร่วมกับคนอื่น การที่คุณได้พัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้คุณสามารถสร้างคุณค่าให้กับองค์กรได้อย่างไม่น่าเชื่อ มองหาผู้สอนหรือ mentor การเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่านั้น เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว จงหา mentor ที่คุณสามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อ เสาหลักที่ 3 การสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ การเป็นคนทำงานเก่งไม่ได้หมายถึงว่าคุณทำงานได้ดีเพียงคนเดียว แต่หมายถึงการที่คุณสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สื่อสารอย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพ การสื่อสารที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ จงฝึกการสื่อสารอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา และเมื่อไม่เข้าใจอะไรก็ตาม จงถามคำถามเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจน การทำเช่นนี้จะช่วยลดความผิดพลาดในการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกัน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน การทำงานไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้เพียงคนเดียว การที่คุณได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน จะช่วยให้คุณสามารถทำงานร่วมกับพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้น รับ feedback อย่างเปิดใจ การรับฟัง feedback จากคนอื่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ จงจำไว้ว่าการ feedback ไม่ใช่การที่คุณถูกโจมตี แต่มันคือโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้และเติบโต การที่คุณได้เปิดใจรับฟัง feedback จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง บทสรุป การเดินทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน การเป็นคนทำงานเก่งไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ในวันเดียว แต่มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่น คลิปนี้หวังเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มต้นการเดินทางนี้ และคุณจะพบว่า เมื่อคุณได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแล้ว ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสำเร็จและความสุขอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางนี้แล้วหรือยัง?